ดีเช้านี้ครับอยู่พระราม3กับผมวันฉลองแซ่บเวอร์ฝากกดติดตามช่องยูทูบผมด้วยนะครับ แล้วก็เช้านี้ก็เหลือเวลาอีก 5 วันที่ผมจะชกช่องเจ็ดสีผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม ร่างกายตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเริ่มมีกล้ามท้องแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแมนยูนะครับแต่ผมก็ใส่เสื้อแมนยูนะครับดูบรรยากาศที่พระราม3นะครับ ก็บรรยากาศดีมากนักมวยก็จะวิ่งเสร็จก็จะพักผ่อนสบายๆนะครับเพราะว่าวิ่งชั่วโมงนึงคนไหนวิ่งเร็วก็เร็วคนไหนวิ่งช้าก็ แล้วแต่นะครับคนไหนที่อยากได้กำลังนู่นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็สุดยอดมากบรรยากาศพระราม3นะครับใต้ทางด่วนสะพานแขวน นะครับก็ถือว่าสวยงาม เฮ้ยนี่ใส่เสื้อทำไมลิเวอร์พูลอ่ะ นี่หน่อย ใครเนี่ยใครเนี่ย ฮะ ใครเนี่ยมากไหนใส่เสื้อลิเวอร์พูลเนี่ยปิดหน้าปิดตาฮะ ใส่เสื้อลิเวอร์พูลทำไมเนี่ยโอ้ยแมนยูนี่หว่า
แมนยูเนี่ย
แมนยูชอบแมนยู
แมนยู
ฮะเป็นคนที่ไหนเนี่ย
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เป็นเทรนเนอร์ใครนะ
คุณครับ
เอาหน้าดูหน่อยชื่อต่อยมวยเราชื่ออะไรนะชื่อแต่ก่อน
คุณพลเอกบางไทรครับ
คุณพลเอกบางแสนไม่หน้าตาเรานี่กับเอกลักษณ์นี่ไม่เหมือนนักมวยเลยนะไม่เหมือนนักมวยเลยอ่ะ เหมือนไปทางที่แบบ แข็งแรงเลยแบบนี้ดูเหมือนพวกที่แบบว่าอยู่ตามมุงตามผับไหมนะเนี่ย เหมือนพวกที่เก็บเงินกู้เลยนะเนี่ย หุ่นได้นะนี่นะเทรนเนอร์ใครนะเพชรเมืองชล เพชรเมืองชลนะครับเพชรเมืองชลไอ้เกียรติสรนันท์
ไม่ใช่
เพชรเมืองชลอะไรอ่ะฮะ
พ่อสวนทอง
ฟองเสียนภูรีสอร์ท
พ่อสวนทอง
พอสวนทองหรือว่าเอกบางไทรอ๋อมาซ้อมอยู่นี่นะดีเจ อ๋ออันนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมอ่ะ
ครับ
25
หน้าตาเราไปไกลนะเนี่ยเข้ากันเลยกับพี่หลวงเนี่ยดูหัวพี่หลวงเนี่ย25ก็ขนาดนี้แล้วก็30กว่าแม่งกูไปทั้งหัวแน่นะครับนะ ผมเป็นคนชอบแมนยูเหรอ พี่ก็ไม่ค่อยชอบแมนยูอะไรดูกราบพี่เดียยังเอาลิเวอร์พูลเลยกราบโทรศัพท์เห็นไหม มวยก็จะวิ่งเสร็จบรรยากาศสบายๆเนี่ยวิ่งพักผ่อนไอ้บ้าบ้ามาดูไอ้บ้าหน่อยบ้ามานี่บ้า บ้า บ้าไอ้หลวงชนะไฟนี่มันหามึงสามมึงสิกินบ่ซ้อยตัว ไอ้หลวงชนะไฟนี่เอาไป5 กิโล ตับอย่างเดียว อาเมียนนี่อาเมียนขัดเนี่ยอยากให้ไอ้หลวงชนะบ่
ยังไงร้องชนะครับ
มันปั้มไอ้หลวงว่านี่ต้องปั๊มนึงไอ้หลวงหึดขึ้นจังหน่อยบ่
เคยขึ้นครับ
มีแรงสูมีกอกนั่นกอกนี่อยู่ดีเนาะ
มีกอกสองกอกสามกอกสี่กอก
ส่งมาได้แล้วห้องส่งมาได้เนี่ย
ผมชกวันที่21ครับ
21 อ๋อ
จักสีได้ชกเว้ยชกหรอก
บ่นี่คือ800,000นี่เป็นคนที่ปั๊มยาก แข็งแรงมันปวดไงครับ สูบยาบ้า2 เม็ดนี่แค่เดียวนี่คือว่าไอ้รอเลยไอ้รอเลยไอ้รอเลย ครับก็มาดูเพชรเมืองชลหน่อยมาแล้ววิ่งเพิ่งเสร็จเพชรเมืองชล นี่น้อยครับสวัสดีครับ นี่มาดูเพชรเมืองชลหน่อยนี่หลังจากที่ไปอยู่เกาหลีมา2 ปีเกาหลีป่ะ
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์ไปจับเป้านั่นเนาะ โอ้ได้เงินเดือนหลายบอกไม่ได้บอกไม่ได้เป็นตัวเลขหลักแสนแล้วเนาะแสนกว่าอยู่ นี่ก็เป็นแชมป์อะไรบ้างเนี่ย
ชนะเนิน
แชมป์ราชดำเนิน100เท่าไหร่ครับ
108 105
ค่าตัว108กับ105ค่าตัวสูงสุดได้รับอะไรแสนไหม
101,000ครับ
110,000ต่อยกับใครอ่ะ
ต่อยพลังพลไปรุ่งเวลาเลย
อ๋อ ที่ได้แสนกว่าบาท ยังไม่ได้เป็นมวยเงินแสนนะตัวเท่านี้เนี่ย นี่ครับ ก็เป็นมวยเงินแสนอีกคนหนึ่งนะ มาอยู่ค่ายมวยพีเค
ครับ
นะ ไปยังไม่มีรายการ คนไหนที่เคยได้ดูเพชรเมืองชลเนี่ยเป็นนักมวยที่ฝีมือนะครับ เป็นมวยขวาโยกอยู่นี่ ตูดเขาจะเป็นงอนๆนะครับเนี่ย ไอ้คือบ่เนี่ย เหมือนไหม ตูดเขาอยู่อย่างเงี้ย โยงนะ นี่ก็คือเพชรเมืองชลนะครับเนี่ย ฝากติดตามด้วย มาอยู่ค่ายมวยพีเคแล้วนะครับ นี่ ฝากติดตามด้วย ก็ไปอยู่สิงคโปร์ ไปดีอยู่ 2 ปีไหม
2 ปีกว่า
อ่ะ ได้ซ้ำบ้างไหม
ไม่ ยังไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคยได้ซ้ำเลย โอ้โห เวลานั้นจะให้กูหาเมียน้อยให้อยู่ที่นี่ แต่เชื่อไหมว่าใครมาอยู่พีเคแล้วได้เมียน้อยทุกคน มีพี่หลองบ้าๆบอล พี่หลองไม่เอาเขาเนี่ย ทุกคนมวยเงินหมื่นเงินแสนไม่มีเมียน้อยหมดนั่นแหละ แล้วบอกรักครอบครัวนี่ โน่นยืนถ่ายภาพอะมีเมียน้อยหมดเลย ไอ้พวกนั้นอะหมดเลยทุกคนน่ะ แต่มีคนเดียวไอ้ตับหวานไม่ได้แดกเขาหรอก ดูหน้าตามันดิ กับปากมันเหม็น ใครจะให้มันเอา ครับ บรรยากาศวิ่งเสร็จแล้วก็จะวิ่งตั้งแต่ตี 5 ก็มี ตี 5 ครึ่งก็มีนะครับ ส่วนเทรนเนอร์โน่นก็นี่ครับ แมนยูนะครับเนี่ย เทรนเนอร์ของเพชรเมืองชลคู่ใจเลยนั่นแหละ แต่หน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนเทรนเนอร์เท่าไหร่นะ เพชรเมืองชล เอ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากเชียร์ผมไปด้วยอาทิตย์นี้ครับ ก็จะทำหน้าที่ดีที่สุด เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ